เห็นตรงนี้
อ๋อปิดแล้ว
มันกี่บาทพี่พีท
ทรงเหมือนเด็กเลย
เนี่ย เขาซื้อมาเหรอ300
ไม่
เหรียญเนี่ย
กี่บาท
ประมาณ12,000แล้วก็โดนภาษีไปอีก
แค่
2,000
เป็นเท่าไหร่หมื่นกว่าหมื่นต้นๆใช่ไหมไม่ได้
หมื่น
15,000
แพงเท่านี้ใช่ไหม
ไม่เขาว่าอันนี้คือแบบเอามาขาย หมายถึงว่าอันนี้เขาหิ้วมา
สวยอ่ะ
ตกใจถ้าแพงขนาดนี้เอากลับไปเลย
ไม่แต่ราคาตั้งต้นใกล้กัน
มันแพงเกิน
มันไม่ถูกนะ
สวย
มันหมื่นกว่ามันยังได้ไงแต่ถ้า40,000ก็ผ่านก่อนแล้วกลับคืนไปไง
ไม่แล้ว เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นรุ่นคือมันมีหลายรุ่นนะมันเป็นรุ่นอย่างนี้แบบที่ให้ดูเมื่อกี้คือ
ต้องติดฟิล์มป้าติดได้เหรออย่างเงี้ย
อันนี้คือนาฬิกาบุบบี้แล้วก็นี่เราขายปาป้าฟิลเราขายนาฬิกา
สนุกอ่ะ
จริง
นี่คือรุ่นที่เพิ่งกดมาคือรุ่นนี้
เอ้ยนี่ใหม่นะพี่ปู
มีสีนี้ด้วยนะ
พี่พีมีคนแต่ละคนเขาก็มีความสุขคนละแบบเฮ้ย
เนาะ นี่ขึ้นใหม่อยู่แล้วหาไม่ได้
พี
มี 3สี
ท
อุ้ยสีดำสวยมาก
ปั๊บ
แล้วมันบูบี้อ่ะนึกออกไหม
มันรันจะมันรันได้เหมือนกันนะน่ะ
แล้วมันมีอย่างละ250เรือนเองนะ
ด้านเนี้ย
อืม
ไม่รู้มีกี่เรือนน่ารักเอาไหม เอาสีอื่นไหมล่ะเดี๋ยวกดให้
อ๋อ
หรือจะเอาอันนี้อันนี้ก็สวย
มันมีสายเป็นหนังกับสายอ๋อ
อันนี้ก็เหมาะกับหนูใส่แล้วสวย
หนูทรงเจหนูต้องเอาสีทองปะ
เท่
ทุกคนอันไหนบอกกับบุ๋มครับเดี๋ยวจะกดให้ถ้างั้น
ทรงโซ
สอ
1 2 3 4
ไม่หนูจะเอาอันนี้เลย
เฮ้ยสีทองก็ดูน่ารักนะ
คิดว่าอันไหน
น่ารักเนาะสีทองเหมาะคุณบุ๋มนะ
โอ้ยกูชอบสีทองอ่ะ
อันไหนอันไหน
ว่าสีทองน่ารักอ่ะ
สีทองเหมาะคุณบุ๋ม
มันเอาใหม่เอาใหม่3ไม่รู้คืออันไหน
เหลืองเอ็นไม่ก็บอ
เห็นไหม
มีแต่คน
กว่าทองสวย
ทอง
อันที่ใส่อยู่ค่ะ
ไม่แล้วคือแบบงานมันเนี้ยบนะของจริงที่ได้มาถึงมือแล้วอ่ะงานมันสวยเลย
โอ้ตัวจริงต้องสวยเนี่ยเลยดูดิ
อันนี้คืออะไรทองเหรอ
คือใครจะไปตามอ่ะอันนี้เลยนะ กดเองดีกว่าอย่าหมายถึงว่าไม่ต้องซื้อหิ้วมันจะแพงกว่ากดเองแล้วไปเสียภาษีถูกกว่าครับ
อืม
ยี่ห้อนี้แล้วคืองานดีกล่องเกิ่งอะไรมา ดีหมดจริงๆเพิ่งได้มาวันนี้กดมาอาทิตย์กว่า ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่า G-Shock ถูกรถทับ อารมณ์นั้น
เออ
ชอบไหมคะ <laughs> ดียัง ทุกคนช่วยซื้อปาป้าฟิลก่อนเดี๋ยวมีของเล่นมาเล่นอีก เราต้อง
เอามาอีกเผื่อจะปนอีก
ยอดขึ้นยอดขึ้นไหมไหม
คือเราต้องทำงานอย่างนี้ก่อนครับคือ
ไม่ประเด็นคือถ้าไม่มีเลขก็ไม่ได้สนใจนะแต่พอรันเลขได้ลด
น่ารักมาก
ตอนไหนอยากดูนี่ก็กดจิ้ม
แล้วคือแบบ
มีคนถามฝ้ากะค่ะ
คือมัน ฝ้ากะ577เลยครับ เห็นไหม
สีมันสวย
คือ มันจะมีนาฬิกาที่ไหนแบบบูบี้ขนาดนี้จริงๆน่ารัก เก็บก่อน ขายของต่อเดี๋ยวขายของแล้วมีของ
เขารู้เขาบอกไหมว่ามันทำมาอย่างไงเชื่อไหมคืนนี้หนูไม่ได้นอน เขาจะเอาข้อมือมาวัดแล้วก็พันให้เลย
ทำไมคะ
อืม
แล้วมันต้องติดฟิล์มปะ
ก็เขา ก็ถ้าติดก็ไม่เป็นรอย
เอาที่ไหนอะ
ต้องเอาไปรับติดแต่ว่าใส่ได้ใส่ไปเถอะไม่เป็นไร หนูถูกใจก็พอแล้วค่ะ เป็นการไถ่โทษที่ เอาหัวกันดั้มไปกระแทกหัวหนู
พรุ่งนี้เขียวแล้วเนี่ย
แล้ว ใครเอาหัว
ทำงานไม่ได้แล้วเรื่องใหญ่เรื่องโต
เมื่อกี้ตัวผลักพี่หรือเปล่า ตอนที่พี่ใส่หมวกอะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกโขกเลยโขกเลยอะได้ยินอยู่อะ
หนูไม่ได้ทำนะคะ รบกวนรถทัวร์ไปลงที่อื่นนะคะสนามหลวงว่าง
<laughs>